วันนี้เรามาเก็บเห็ดกันนะคะ พอดีเรามาทำงาน แล้วก็ชาวบ้านบอกว่า เห็ดเกิดเยอะ หลายคนหาบลงไปเป็นตะกร้านะคะ เราก็เลยต้องตามมาเก็บเห็ดกัน เราจะเจอเห็ดไหมเรามาดูกัน เอาขี้ขี้ใบไม้ออก เห็ดเนี่ยก็เฮ้ยนี่ลืม เห็ดกอบ่
เห็นน้ำมาก
เห็ดน้ำหมาก มันสีเหมือนน้ำหมาก จำชื่อไม่ได้จักเทือ นี่ไงพี่ต้อย นี่
เอาหรือไหม
สีขาวๆนี่ เห็ดยัง
มันเป็นไฟบ่
เห็ดขาวๆจะเห็ดยังแล้ว นี่นะคะ เห็ดนี่ก็ดอกเห็ดขาวๆ เห็ด อุ้ย ฮักซ้ำ
ไหนอ่ะ
อืม เห็ดก่อหรือเปล่า เห็ดยังอะ
โอ้เฮ็ดอันนั้น
เห็ดยัง
เฮ็ดอันนั้นเฮ็ดอันนี้มันคู่เฮ็ดห้า
กินได้ยี่บ่นะคะ เราเดินมาไม่ไกล เราก็เจอดอกเห็ดกันแล้วนะคะ อู้ เห็ดออกเยอะนะคะ
นี่นี่นี่
น่านะเอาดอกนั้นก่อน
ทำมันนะ
นี่นี่ดอกเห็ดเห็ดเห็ดอย่างนี้พี่ต้อยอันนี้นะ เห็ดหน้าวัวกินได้ไหม มาเอาหน่อยแม่ นะคะ เราเจอเห็ดแล้วเราเดินมาไม่ไกล เราเจอเห็ด นี่คือเห็ดหน้าวัว ช่วงนี้เห็ดออกเยอะมาก ชาวบ้านบอกเห็ดออกเยอะเราก็เลยลองมาหา อืม หาง่ายหาได้
ไปเพื่อนอยู่บน
บ่ไปหรอก
มา
สายประทุเพิ่นได้
ไอ้ตัวข้าที่โลกไปท่ายอันนี้ให้ทุกคนเห็น
หลายเนาะอยู่ตีนนะคนกาย
เออนั่นแหละเบอ
เออ คนมหามันละกายละเห็นนั่นเดี๋ยวพี่ต้อยได้ตรงสงสัยคนกันข้ามมานะดิวมาพี่เลย
เขาเห็นมาให้
เห็นบอกกระต่ายยายรองน่ะ
แล้วก็เห็นแล้ว
พระเจ้าได้หลายได้ ที่พระเจ้า
ที่เขาเจ้านั่งอยู่หั่นดิ
อืม
เขานั่งนั่งอยู่น่ะ
เมื่อเขาเมื่อสวดกัน
ใส่ได้อยู่บ่คะป้า ได้อยู่ได้อยู่
เขาเมื่อสวดกัน
กำลังขึ้นหา
ใช่เนี่ยแม่ผู้พัด
ได้เห็ดไข่นะคะหนึ่งดอก
เห็ดไข่เห็ดไข่ค่ะ
ค่ะเห็ดไข่
ใช่แล้วเราก็ลบลงเลยเฮานะ
หอมหอม ปิ้งปิ้งกับหอมเป็นค่ะหอม
หอมป่นค่ะ
วิ่งก้น
เออค่ะ เห็ดไข่
จ้า
ค่ะครับคุณค่ะ นี่เราก็เจออีกกลุ่มหนึ่งนะคะ เห็ดหน้าเล่
เกลือ
เท่าบ่ฮะ
ข้าว
นะ นี่เราก็จะเจอน้ำตกนะคะ ก็เห็ดอะไร นะคะอันนี้ เห็ดเจอแต่เห็ดโอ้เราเดินมาไกลแล้วนะคะ มาเจอเห็ดโอ้พี่ต้อยเห็ดอย่างอันนี้เห็ดอย่างก็เป็นเห็ดกินอยู่อันนี้นะ ป้า เห็ดอย่างอันนี้ โอ้ย เห็ดไข่หมูเห็ดอย่างอันนี้ เดี๋ยวนะคะเราก็จะ เด็ดก่อนนะคะ นี่นะคะซูมไปใกล้ๆมันอยาก เถ่าแล้วเนาะ
ฝนตกห้าม
เออฝนตกความ
ถ้าฝนบ่ตกห้ามมัน
นี่ก็เห็ดอะไร นะคะอันนี้ เห็ดเจอแต่เห็ดเถ่าเด้อ
ตกข่าวอันนี้ขึ้นมาเบิ้ง
เป็นโอ้อันนี้นะพี่ต้อยเห็ดอย่างสะอันนี้เดี๋ยว เช็คเห็ดอีหยังอันนี้ค่ะเด็ดมันก็เด้อ โอ้พี่ต้อยเห็ดอย่างอันนี้เห็ดเพิ่งบ่
โอ้โหเฮ็ดอย่างนอเบิ้ง อ้าวคือเห็ดผึ่งเนาะ โอ้ยบ่แม่จักเฮ็ดอย่างบุอันนี้นะ
กินได้บ่
กินกินได้อยู่เฮ็ดนี่จักเฮ็ดอย่าง
เอาไปโลดเอาไปโลด
ลืมซื้อ
ใช้จะขอพ่อเห็ดอยู่ใส่
พี่พี่พี่มาพี่
โอ้
ลืมซื้อเฮ็ดไปสักนั่น
บุหูจักเห็ดกับบุกล้าเก็บไปเลย ใส่ใส่
พี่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  มา
ปะอ๋อเห็ดยังอันนี้พี่ต้อย
เฮ็ดไข่เฮ็ดไข่อันนี้นะ
เห็ดไข่บอกโอ้กินได้แมนบอกกินได้
โอ้ยป่นแซ่บจะเด้อปิ้งแล้วก็มาตำป่น
เอาเอาเอา เอาเอาเอาคือดอกมันคือเถ่าแท้สารนี่นะ
จะเด้อ ให้กับมันเกิดก่อนมันก็เท่าแล้ววะ
อ่าโถกเถ่าแต่ว่าก็มีหมูนมเนี่ยเอาถุงมาใส่เอาตะกร้ามาใส่เอาถุงมาใส่ ป้า มันหลายอีหลีเนาะเฉพาะข้าเจ้าเอาลงไปเทละกระตากระตา เราจะเข้าไปดูนะคะว่าเห็ดข้างในมันเป็นเห็ดอะไรแต่เรามองเห็นไกลๆดอกใหญ่มาก ว้าว เห็ดอะไรเอ่ย เห็ดหยังเห็ดหยังอันนี้เห็ดหยังกินได้อยู่บ่อันนี้นาน เรามาหาเห็ดค่ะเราพี่เราไม่ได้ตั้งใจมานะคะแต่ว่าชาวบ้านบอกว่าเห็ดออกเยอะเราก็เลยมานะคะผลปรากฏว่าได้ได้จริงๆค่ะได้จริงๆ
มีเยอะจริงๆ